สืบข่าวรายวันอัปเดต ล่าสุดหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร ได้ระบุข้อความว่า ปิดตำนานดาวร้ายตลอดกาล แม่เย็นจั๊กจั่นดาวไพร ด้วยวัย ห้าสิบหก ปี ทีมงานหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอให้แม่เดินทางสู่ตามปลายภพที่ดีค่ะ ต่อมาแม่นกน้อยอุไรพร ก็ได้โพสต์ภาพอาลัยแม่เย็นจั๊กจั่นดาวไพร โดยระบุข้อความไว้ว่า เจ้าบ่อยู่นำแม่อีหลีนอเย็นดวงใจแม่ เมื่อไปส่องเฟซบุ๊กของจั๊กจั่นดาวไพร เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความสุดท้ายไว้ในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยระบุข้อความว่า ปีใหม่แล้วกับชุดใหม่เขียวๆจ้า และภาพของมาลัยเงินสดที่เธอได้จากแฟนคลับ ระบุว่าแม่ขอขอบคุณมาลัยออนไลน์ ปีใหม่จากลูกๆทุกคนนะคะ ขอให้ลูกๆปังๆรวยๆกันทุกคนเด้อจ้า